กฎหมายที่ดูเหมือนจะไกลตัวนะครับ แต่จริง ๆ แล้วส่งผลกับชีวิตเราทุกคน โดยเฉพาะเรื่องการศึกษาเนี่ย มันไม่เคยหยุดนิ่งเลย เหมือนเป็นสิ่งมีชีวิตที่แบบปรับตัวเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องเส้นทางการเปลี่ยนแปลงของกฎหมายแม่บทด้านการศึกษาของไทยครับ ก็คือพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ เราจะค่อยๆ ไล่เรียงกันไปเลย ตั้งแต่ฉบับปี 2542 2545 2553 จนถึงฉบับล่าสุดปี 2562 เป้าหมายของเราคือ ไม่ใช่แค่อยากจะรู้ว่าอะไรเปลี่ยนไป แต่อยากจะเข้าใจให้ถึงแก่นเลยว่าทำไมถึงต้องเปลี่ยน แล้วปัญหาอะไรที่กฎหมายแต่ละฉบับพยายามจะเข้าไปแก้ไข
ใช่เลยค่ะ การไล่ดูการเปลี่ยนแปลงของกฎหมายฉบับนี้ เหมือนเราได้อ่านบันทึกการเดินทางของการศึกษาไทยในช่วง 20 กว่าปีที่ผ่านมาเลยนะ มันบอกเราว่ารัฐพยายามแก้ปัญหาอะไรกำลังเดิมพันกับแนวคิดแบบไหน แล้วก็ความท้าทายอะไรที่มันยังคงอยู่ ซึ่งพอเราเข้าใจที่มาที่ไปของโครงสร้างปัจจุบันแล้วเนี่ย มันจะทำให้เราเห็นภาพอนาคตของการศึกษาไทยได้ชัดขึ้นเยอะเลยค่ะ
เอาล่ะครับ งั้นเรามาเริ่มแกะกล่องกันที่ฉบับแรกกันเลย พรบการศึกษาแห่งชาติ พศ 2542 ฉบับนี้เนี่ยถือเป็นการปฏิรูปครั้งใหญ่จริง ๆ เลยนะ คือถ้าก่อนหน้านี้การศึกษาไทยอาจจะเน้นเรื่องท่องจำ ความเป็นเลิศทางวิชาการ แต่ฉบับนี้เหมือนเป็นการเปลี่ยนกระบวนทัศน์ครั้งสำคัญเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ถ้าจะให้หาหัวใจของฉบับปี 2542 เนี่ย ต้องไปดูที่มาตรา 6 เลย ที่บอกว่าการจัดการศึกษาต้องเป็นไปเพื่อพัฒนาคนไทยให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ทั้งร่างกายจิตใจ สติปัญญา ความรู้และคุณธรรม คำนี้สำคัญมากนะคะ เพราะมันเป็นการประกาศเลยว่า การศึกษาไม่ใช่แค่เรื่องการอัดความรู้ใส่หัว แต่คือการสร้างคนทั้งคน ซึ่งเป็นแนวคิดที่ก้าวหน้ามากในยุคนั้น โดยเฉพาะหลังวิกฤตเศรษฐกิจปี 40 ที่สังคมเริ่มตั้งคำถามกันแล้ว
อ๋อครับครับ พอพูดแบบนี้แล้วเห็นภาพเลยว่ามันไม่ใช่แค่การร่างกฎหมายนะ แต่เป็นการตอบสนองต่อวิกฤตของสังคมในตอนนั้นด้วย และอีกหนึ่งคำสัญญาที่ยิ่งใหญ่มากในฉบับนี้ ที่ผมว่าหลายคนยังจำได้ดีเลย ก็คือสิทธิในการได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐานไม่น้อยกว่า 12 ปี ที่รัฐต้องจัดให้ฟรี
ใช่ค่ะ อันนี้คือจุดเปลี่ยนเลยนะ เปลี่ยนจากคำว่าโอกาสมาเป็นสิทธิที่ทุกคนพึงได้รับอย่างเท่าเทียมกัน
ครับ แล้วเพื่อให้วิสัยทัศน์ที่ยิ่งใหญ่นี้เป็นจริงได้ กฎหมายฉบับนี้ก็ได้วางโครงสร้างใหม่ๆ ที่ไม่เคยมีมาก่อนเอาไว้ด้วย
ใช่ค่ะ อย่างแรกเลยคือแนวคิดเรื่องการกระจายอำนาจ ไปยังสิ่งที่เราเรียกว่าเขตพื้นที่การศึกษา เพราะมองว่าการบริหารจากส่วนกลางที่เดียวมันไม่สามารถตอบสนองความต้องการที่หลากหลายของแต่ละพื้นที่ได้ แล้วต้องมีเรื่องที่สร้างแรงสั่นสะเทือนในวงการศึกษาตอนนั้นเลย ก็คือการริเริ่มระบบการประกันคุณภาพการศึกษาขึ้นมาเป็นครั้งแรก
อ๋อ เรื่องการประกันคุณภาพภายในกับภายนอกนี่เอง ที่มีสมสเข้ามาประเมินโรงเรียนจากภายนอก
ใช่ค่ะ สำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา ซึ่งแนวคิดเรื่องการประกันคุณภาพภายนอกเนี่ย ตอนนั้นสร้างแรงสั่นสะเทือนในหมู่ครูผู้บริหารมากเลยนะคะ จากที่ไม่เคยต้องมีใครจากข้างนอกมาประเมิน กลายเป็นว่าต้องมาเตรียมเอกสารจำนวนมากเพื่อรับการประเมิน ซึ่งในทางปฏิบัติแล้ว หลายคนก็มองว่ามันกลายเป็นภาระงานเอกสาร ที่ก็ยังถกเถียงกันมาจนถึงทุกวันนี้เลยว่ามันวัดคุณภาพได้จริงหรือเปล่า
ครับครับ แสดงว่าฉบับปี 42 เนี่ย คือการวางพินเขียวใหญ่ ๆ เลย ตั้งเป้าหมายที่สูงส่งเอาไว้ แต่พอจะสร้างบ้านจริง ๆ ก็พบว่าโครงสร้างบางอย่างมันยังไม่เข้าที่ ซึ่งก็ได้จะนำเราไปสู่การแก้ไขครั้งสำคัญในอีกแค่ 3 ปีต่อมา คือปี 2545 การแก้กฎหมายใหญ่ในเวลาแค่ 3 ปีนี่ถือว่าเร็วมาก เกิดอะไรขึ้นครับทำไมถึงต้องรีบปรับโครงสร้างกันขนาดนั้น
เป็นการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วจริง ๆ ค่ะ การแก้ไขปี 2545 ก็คือการลงมือจัดระเบียบบ้านครั้งใหญ่เลย เหตุผลหนึ่งก็คือการแยกงานด้านศิลปะและวัฒนธรรม ออกไปตั้งเป็นกระทรวงวัฒนธรรม แต่หัวใจหลักที่กระทบการศึกษาโดยตรงเลยนะ คือการจัดโครงสร้างกระทรวงศึกษาธิการใหม่ทั้งหมด ให้มีองค์กรหลักในรูปแบบคณะบุคคล 4 องค์กรที่เราคุ้นหูกันดี ก็คือมีสภาการศึกษา กพฐ กอศ แล้วก็กกอ ค่ะ
เหมือนเป็นการแบ่งงานให้ชัดเจนขึ้นใช่ไหมครับ ให้แต่ละองค์กรดูแลในส่วนที่ตัวเองเชี่ยวชาญไปเลย
ถูกต้องค่ะ และถ้ามองให้ลึกลงไปนะ การเปลี่ยนแปลงนี้คือการเดิมพันครั้งใหญ่เลย มันคือการยอมรับว่าการบริหารแบบเสื้อโหลตัวเดียวจากกรุงเทพเนี่ย มันอาจจะใช้ไม่ได้ผลกับโรงเรียนที่เชียงรายหรือที่ปัตตานีอีกต่อไปแล้ว การทำให้แนวคิดเขตพื้นที่การศึกษาจากฉบับปี 42 เป็นรูปธรรมขึ้นมาในฉบับนี้ละค่ะ คือความพยายามที่จะกระจายอำนาจการตัดสินใจ ทั้งเรื่องวิชาการ งบประมาณ และการบริหารคนไปให้ใกล้โรงเรียนมากที่สุด
ว่าเราจะแน่ใจได้ยังไงว่าทุกเขตพื้นที่การศึกษาจะมีมาตรฐานเดียวกัน หรือมันจะกลายเป็นการสร้างกระทรวงศึกษาธิการย่อยๆ ขึ้นมา 70-80 แห่งที่ต่างคนต่างทำหรือเปล่า
เป็นประเด็นที่เฉียบคมมากค่ะ และความท้าทายที่ว่ามานั้นก็ปรากฏให้เห็นจริง ๆ คือเป้าหมายเนี่ยอยากให้คล่องตัวขึ้น ตอบสนองท้องถิ่นได้ดีขึ้น แต่ในความเป็นจริงการเอาทุกอย่างตั้งแต่ประถมไปจนถึงมัธยม มารวมกันอยู่ในเขตพื้นที่การศึกษาเดียว มันกลับสร้างปัญหาคอขวดแบบใหม่ขึ้นมาแทน
เหมือนจะแก้ปัญหาหนึ่ง แต่ก็ไปเจอปัญหาใหม่อีกอย่างหนึ่งแทน ซึ่งก็นำเราไปสู่การแก้ไขครั้งต่อไปในปี 2553 เลยใช่ไหมครับ ที่เข้ามาจัดการกับปัญหาเขตพื้นที่การศึกษาโดยตรงเลย
ใช่เลยค่ะ ครบปี 2553 ถือเป็นการแก้ไขแบบผ่าตัดเฉพาะจุดเลย คือพุ่งเป้าไปที่เรื่องเขตพื้นที่การศึกษาเรื่องเดียวล้วนๆ โดยแก้ไขมาตรา 37 ให้แยกเขตพื้นที่การศึกษาออกจากกันอย่างชัดเจน เป็นเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา และเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาค่ะ
ผมไปเจอเหตุผลท้ายพระราชบัญญัติฉบับนี้มา เขาเขียนไว้น่าสนใจมาก บอกว่าการที่เขตพื้นที่เดิมต้องดูแลทั้งประถมและมัธยมเนี่ย ทำให้การบริหารและการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน เกิดความไม่คล่องตัวและเกิดปัญหาการพัฒนาการศึกษา คำว่าไม่คล่องตัวนี่ฟังดูสุภาพนะครับ แต่ในโลกความเป็นจริงตอนนั้น มันคงหมายถึงความวุ่นวายพอสมควรเลย
มันคือความวุ่นวายจริง ๆ ค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ การพัฒนาครูประถมกับครูมัธยม ก็ต้องการแนวทางที่ต่างกัน ปัญหาของโรงเรียนขนาดเล็กในชนบท ซึ่งส่วนใหญ่เป็นโรงเรียนประถม ก็แตกต่างจากปัญหาของโรงเรียนมัธยมขนาดใหญ่ในเมือง การที่ผู้บริหารเขตพื้นที่คนเดียวต้องดูแลโรงเรียนที่มีความต้องการหลากหลายขนาดเนี้ย มันก็เหมือนกับการขอให้โค้ชคนเดียวดูแลทั้งทีมฟุตบอลเด็กเล็กกับทีมฟุตบอลอาชีพไปพร้อม ๆ กันนะคะ มันดูแลได้ไม่ดีพอ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ การแยกเขตประถมกับมัธยมออกจากกันในปี 2553 เลยเป็นการยอมรับความจริงว่าการศึกษาในสองระดับนี้มีธรรมชาติที่แตกต่างกัน และต้องการการบริหารจัดการที่เชี่ยวชาญเฉพาะทางมากกว่า แต่การแยกแบบนี้มันก็มีเสียงวิจารณ์เหมือนกันใช่ไหมครับว่า สุดท้ายแล้วมันทำให้การศึกษาขั้นพื้นฐาน ขาดความเชื่อมโยงกันหรือเปล่า เด็กจบป .6 จะขึ้นม .1 กลายเป็นว่าต้องย้ายไปอยู่ภายใต้การดูแลของอีกหน่วยงานหนึ่งเลย
เป็นข้อถกเถียงสำคัญเลยค่ะ การแยกเพื่อความเชี่ยวชาญก็อาจจะสร้างรอยต่อขึ้นมาได้ แต่ในขณะนั้นรัฐบาลมองว่าข้อดีของการบริหารที่ตรงจุดและมีประสิทธิภาพมากกว่า มีน้ำหนักมากกว่าปัญหาเรื่องรอยต่อ ซึ่งก็จะท้อนให้เห็นปรัชญาการบริหารที่เปลี่ยนไปอีกครั้ง จากการมองภาพรวมมาสู่การเน้นความเชี่ยวชาญเฉพาะทางมากขึ้นค่ะ
น่าสนใจมากครับ พอมาถึงตรงนี้มันเหมือนการสร้างบ้านจริง ๆ ด้วย ปี 42 คือวางพิมพ์เขียวใหญ่ ๆ ปี 45 คือการลงเสาเข็มกับโครงสร้างหลัก พอปี 53 ก็เหมือนมาทุบผนังบางส่วน กั้นห้องใหม่ให้ใช้งานสะดวกขึ้น และการเปลี่ยนแปลงครั้งล่าสุดในปี 2562 ล่ะครับ คราวนี้เป็นการปรับปรุงอะไรอีก
ถ้าจะเปรียบเทียบกับการสร้างบ้านนะคะ การแก้ไขปี 2562 ไม่ใช่แค่การทุบผนังค่ะ แต่มันคือการสร้างบ้านหลังใหม่ข้างๆกันเลยสำหรับดูแลกิจการบางอย่างโดยเฉพาะ หัวใจของการแก้ไขครั้งนี้คือการแยกการศึกษาระดับอุดมศึกษาทั้งหมด ออกจากการกำกับดูแลของกระทรวงศึกษาธิการ แล้วไปจัดตั้งกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม หรือที่เราเรียกสั้นๆว่าอว ขึ้นมาใหม่
โอ้โห นี่คือการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างครั้งใหญ่ที่สุดเลยก็ว่าได้ แล้วทั้งหมดนี้มันมีความหมายอะไรกับกระทรวงศึกษาธิการเดิมล่ะครับ
ความหมายคือ ขอบเขตอำนาจหน้าที่ของกระทรวงศึกษาธิการ เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ กฎหมายที่แก้ไขใหม่ระบุชัดเลยว่า กระทรวงศึกษามีอำนาจดูแลการศึกษาทุกระดับ แต่ไม่รวมถึงการศึกษาระดับอุดมศึกษาที่อยู่ในอำนาจหน้าที่ของกระทรวงอื่น ผลก็คือ องค์กรหลัก 4 องค์กรที่ตั้งขึ้นในปี 2545 ก็จะเหลือแค่ 3 ก็คือสภาการศึกษา กพฐ และกอศ ส่วนกออ ที่ดูแลมหาวิทยาลัย ก็ถูกย้ายไปอยู่บ้านหลังใหม่ คือกระทรวงอว ค่ะ
ฟังดูเป็นการปรับโครงสร้างที่สมเหตุสมผลในแง่ของการผลักดันประเทศนะครับ เพราะมองว่ามหาวิทยาลัยคือแหล่งสร้างงานวิจัยและนวัตกรรม ซึ่งควรจะเชื่อมโยงกับวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีโดยตรง แต่ในมุมกลับกัน มันทำให้กระทรวงศึกษาธิการถูกลดบทบาทลงไปมากไหมครับ จากที่เคยดูแลการศึกษาทั้งชีวิตของคนคนหนึ่ง ตอนนี้กลับดูแลแค่ถึงม.6 หรือปวช เท่านั้น แล้วแนวคิดการศึกษาตลอดชีวิตที่วางไว้ตั้งแต่ฉบับแรกสุดล่ะครับ มันจะถูกสานต่อยังไง
ได้เป็นคำถามที่สำคัญมาก และเป็นสิ่งที่หลายคนกังวลค่ะ การแยกกระทรวงครั้งนี้คือการเปลี่ยนกระบวนทัศน์ครั้งใหญ่ ที่มองว่าการอุดมศึกษามีภารกิจหลักในการเป็นเครื่องยนต์ขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ผ่านงานวิจัยและนวัตกรรม ซึ่งต้องการการบริหารจัดการที่แตกต่างออกไปจากการศึกษาขั้นพื้นฐานโดยสิ้นเชิงเลย และแน่นอนว่าการเปลี่ยนแปลงใหญ่ขนาดนี้ มันส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ไปถึงเรื่องอื่น ๆ ด้วย
อย่างเช่นเรื่องการประกันคุณภาพการศึกษาที่คุยกันตอนต้นก็ต้องเปลี่ยนตามไปด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ชัดเจนมาก มาตรา 49 ถูกแก้ไขใหม่ ทำให้สมสจะทำหน้าที่ประเมินคุณภาพภายนอก เฉพาะสถานศึกษาที่ไม่ได้จัดการศึกษาระดับอุดมศึกษาเท่านั้น ส่วนการประกันคุณภาพในระดับมหาวิทยาลัย ก็จะไปอยู่ภายใต้กฎหมายและกลไกของกระทรวงอวแทน จะเห็นได้ว่าการปรับโครงสร้างแค่จุดเดียว มันส่งผลต่อเนื่องไปทั้งระบบจริง ๆ ค่ะ
ถ้าให้สรุปภาพรวมเส้นทาง 20 ปีของกฎหมายฉบับนี้ เราจะเห็นวิวัฒนาการที่ชัดเจนมากเลยนะครับ จากวิสัยทัศน์ที่เป็นหนึ่งเดียวในปี 2542 ที่อยากสร้างมนุษย์ที่สมบูรณ์ สู่การกระจายอำนาจเชิงบริหารในปี 2545 เพื่อให้คล่องตัวขึ้น ตามมาด้วยการปรับแก้เฉพาะทางในปี 2553 เพื่อแก้ปัญหาหน้างาน และท้ายที่สุดคือการแยกส่วนเพื่อสร้างกระทรวงใหม่ที่เน้นเรื่องนวัตกรรมโดยเฉพาะในปี 2562
ใช่ค่ะ และถ้าเราเชื่อมโยงสิ่งนี้กับภาพที่ใหญ่ขึ้นนะ วิวัฒนาการของกฎหมายนี้ สะท้อนความพยายามอย่างต่อเนื่องของรัฐ ในการหาจุดสมดุล จุดสมดุลที่เหมาะสมที่สุด ระหว่างการกำหนดนโยบายภาพใหญ่จากส่วนกลาง การบริหารจัดการที่กระจายอำนาจเพื่อให้ตอบสนองกับท้องถิ่น และการกำกับดูแลแบบเฉพาะทางสำหรับระดับการศึกษาที่แตกต่างกัน มันคือการทดลองและปรับเปลี่ยนโครงสร้างครั้งแล้วครั้งเล่า เพื่อหารูปแบบที่คิดว่าจะทำงานได้ดีที่สุดสำหรับบริบทของประเทศไทยที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา
ซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่เราคุยกันทั้งหมดในวันนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องของโครงสร้างและการบริหารในระดับนโยบายเป็นหลัก มันเลยทำให้เกิดคำถามสุดท้ายที่น่าสนใจ ให้เราได้ไปขบคิดกันต่อว่า การปรับเปลี่ยนโครงสร้างระดับกระทรวง ยุบหน่วยงานนั้น ตั้งหน่วยงานนี้ ตลอด2ทศวรรษที่ผ่านมา มันได้ส่งผลกระทบเชิงบวกต่อประสบการณ์การเรียนการสอนในห้องเรียนจริง ๆ มากน้อยแค่ไหน การสับเปลี่ยนอำนาจเหล่านี้ มันนำไปสู่คุณภาพการศึกษาที่ดีขึ้นสำหรับผู้เรียนจริงหรือไม่ หรือสุดท้ายแล้วมันเป็นเพียงการจัดระเบียบบนหอคอยงาช้าง ที่อาจจะคนละเรื่องกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในห้องเรียนตามต่างจังหวัด